มาเต้นออกกำลังกาย ยี่สิบ นาทีกันค่ะ เบิร์นไวใช้เวลาน้อยแถมสนุกด้วย ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลย
โปรแกรม HIIT ในวันนี้นะคะ จะทำท่าหนัก สามสิบ วินาที สลับกับท่าเบาก็คือเดินย่ำเท้าแกว่งแขนอยู่กับที่แบบนี้อีก สิบห้า วินาที วนไปเรื่อยๆแบบไม่มีหยุดเลยค่ะ พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย ท่าแรกนะคะ จะต่อยมือไปด้านหน้า พร้อมกับสเต็ปไปด้านหลัง แล้วต่อยมือไปด้านข้าง พร้อมกับสเต็ปไปด้านข้างค่ะ ตอนทำพยายามเกร็งหน้าท้องเกร็งลำตัวให้ดีด้วยนะคะทุกคน จะจบแล้ว สาม สอง แล้วก็ หนึ่ง ค่ะ สลับเดินย่ำเท้าแกว่งแขนนะคะ หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็หายใจออก ท่าต่อไปนะคะ เราจะพับเท้าไปด้านหลัง พร้อมกับวาดมือเข้าและออกแบบนี้ค่ะ มาค่ะ เริ่มเลย เก่งมากอีกนิดเดียว สิบวิสุดท้ายแล้ว สาม สอง และก็หนึ่ง โอเคค่ะ สำหรับท่าแรกๆเนี่ย มันจะเป็นเหมือนการวอร์มอัพนะคะ จะเป็นท่าง่ายๆ ไม่เหนื่อยมากเกินไปค่ะ และท่าต่อไปเนี่ย เราจะก้าวไปด้านข้างกว้างๆเลย พร้อมกับยกเข่าแล้วก็วาดแขนขึ้นสูงค่ะ มา ห้าวิสุดท้ายค่ะ สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค สลับเดินย่ำเท้าอยู่กับที่นะคะ ถ้าใครไหว พยายามยกเข่าให้สูงขึ้นนิดนึง แล้วก็แกว่งมือไปซ้ายและขวาแบบนี้ด้วยค่ะ ถ้าต่อไปเนี่ย เราจะทำท่า สควอตลงแบบ ฮาล์ฟ คือแค่ครึ่งเดียวนะคะ แล้วต่อยไปด้านบน บิดซ้ายและขวา เกร็งหน้าท้อง เกร็งลำตัว ท่านี้จะได้ทั่วร่างเลยค่ะ ยิ่งเราเกร็งแขนเยอะๆเนี่ย ยิ่งได้ใช้แขนเยอะเลย สู้ๆค่ะ ยิ่งทำไวยิ่งเบิร์นได้เยอะนะคะ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เกร็งหน้าท้อง เกร็งลำตัวไว้ ห้า วิสุดท้าย โอเค พักสลับเดินย่ำเท้าอยู่กับที่นะคะ มาค่ะ ท่าต่อไปเนี่ยเราจะยกเข่าขึ้นมาหาอกนะคะ พร้อมวาดมือขึ้นสลับซ้ายและขวาแบบนี้นะคะ มาเริ่มเลย ตอนออกกำลังกายพยายามหายใจเข้า หายใจออกเป็นจังหวะนะคะ อย่ากลั้นหายใจเพราะจะทำให้เรายิ่งเหนื่อยง่ายค่ะ สามวิสุดท้ายแล้ว สอง และก็หนึ่ง โอเค เดินย่ำเท้าอยู่กับที่นะคะ บิดเอวนิดนึง สนุกสนุกไปกับจังหวะเพลงเนาะ ถ้าต่อไปเราจะกระโดดเล็กน้อยแล้วสเต็ปเท้าไปด้านข้างซ้ายและขวาพร้อมกับปล่อยมือไปด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะ พยายามเกร็งแขน เกร็งหน้าท้อง เกร็งลำตัว อีกนิดเดียวค่ะ ห้าวิสุดท้าย สาม สอง และ หนึ่ง โอเค สลับเดินย่ำนะคะ หายใจเข้า หายใจออกลึกๆ ท่าต่อไปเนี่ยเราจะทำท่าเอาศอกแตะเข่านะคะ สองครั้งเบิ้ล แล้วค่อยสลับอีกข้างหนึ่งค่ะ มา เกร็งหน้าท้อง เกร็งลำตัวเยอะๆ ทำตามจังหวะเพลงเลยนะคะ ถ้าใครทำไหวเนาะ ยิ่งทำไวยิ่งเบิร์นได้เยอะ แต่ที่สำคัญพยายามเกร็งหน้าท้อง เกร็งลำตัว ให้ล็อกตัวตรงตลอดเวลานะคะ อีกนิดเดียวค่ะทุกคน โอเค ครบแล้วเก่งมาก หายใจเข้าลึกๆแล้วก็หายใจออกนะคะ ตอนย่ำเท้า มาท่าต่อไปเราจะทำท่าสควอตลงไปแบบนี้นะคะ พร้อมกับบิดตัวไปทางซ้ายและขวาแบบนี้สลับกันเลยค่ะ ตอนที่บิดเนี่ยจะได้เอวด้านข้างด้วย มาค่ะ ทำพร้อมๆกับบุ๊กเลยนะคะ สู้ๆค่ะทุกคน อีกแค่ สิบห้า วินาทีเท่านั้นเอง อีกนิดเดียวค่ะ อีกนิดเดียว สาม สอง และหนึ่ง โอเค พักนะคะ เดินย่ำเท้าอยู่กับที่ค่ะ หายใจเข้า หายใจออกลึกๆ ถ้าต่อไปเนี่ย แทงเข่าเข้ามาหาอกแบบนี้ แล้วบิดตัววาดค่ะ เหมือนเรากำลังฟันต้นไม้ไปด้านข้างนะคะ ฟันและบิดขึ้นแบบนี้นะคะ ทำทีละข้างก่อนเริ่มจากข้างขวาเนาะ ผ่านไปครึ่งทางแล้ว ใครไหวทำไวพร้อมจังหวะเพลงเหมือนกับบุ๊กได้เลยเนาะ ห้าวิสุดท้ายอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ฮึบฮึบ โอเคนะคะ ย่ำเดินอยู่กับที่ คลิปนี้เราจะไม่หยุดยืนนิ่งเฉยๆนะคะ เราจะทำอย่างต่อเนื่องจนครบเลย ยี่สิบ นาทีเนาะ สลับทำอีกข้างนะคะทุกคน ท่าต่อไป มาเริ่มเลย แทงเข้าและบิด วาดไปด้านข้างแบบนี้นะคะ ยกขึ้นสูงและบิดอย่างนี้ค่ะ พยายามให้เข่าเนี่ยไม่เลยปลายเท้าเนาะ ไปค่ะ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ครึ่งทางแล้ว สู้ๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก ห้าวิสุดท้ายค่ะ สาม สอง หนึ่ง โอเค หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกนะคะ ตอนนี้เนี่ยเริ่มเบิร์นเริ่มได้เหงื่อแล้วค่ะ มาค่ะ ท่าต่อไปเราจะสเต็ปเท้าหน้าหลังแบบนี้นะคะ พร้อมกับต่อยไปด้านหน้า สลับซ้ายและขวาแบบนี้นะคะ อีกนิดเดียวค่ะ สิบ วินาทีสุดท้าย โอเคนะคะ เดินย่ำเท้าอยู่กับที่ แกว่งมือด้วยนะคะ เคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องเนาะ จังหวะเบาหรือว่าโลเนี่ย เราก็เน้นทำเบาๆพอ อ่า ถ้าต่อไปเราจะสเต็ปเท้ามาด้านหน้า พร้อมกับแกว่งมือแบบนี้เลยนะคะ ทำทีละข้าง มาเริ่มเลย สเต็ปและแกว่ง เกร็งหน้าท้องเกร็งลำตัวค่ะ สู้ไปด้วยกันค่ะ บุ๊กทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อีกแค่ครึ่งทางค่ะ สิบห้า วินาทีสุดท้ายแล้ว ห้าวิสุดท้ายค่ะ สี่ สาม สอง และก็หนึ่ง โอเค เดินย่ำเท้านะคะ เดี๋ยวเราจะสลับทำอีกข้างหนึ่งนะคะ สลับทำทั้งสองข้างเลย ตอนนี้ก็พยายามหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆนะคะ มาพร้อมแล้วเริ่มค่ะ สลับทำอีกข้างหนึ่ง เก้า แตะ และแกว่งแขนแบบนี้เลยนะคะ สู้ๆอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ครึ่งทางแล้วค่ะ จะจบแล้วจะจบแล้ว ตอนนี้เบิร์นได้เป็นร้อยกิโลแคลอรี่เลยนะคะ เก่งมากค่ะทุกคน ห้า สี่ และ สาม สอง และก็โอเค อ่า พักเดินย่ำเท้าอยู่กับที่นะคะ ซึ่งอัตราการเบิร์นเนี่ยขึ้นอยู่แต่ละบุคคลเนาะ บางคนอาจจะเบิร์นได้มากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ ถ้าต่อไปเนี่ยเราจะต่อยไปด้านข้างแบบนี้นะคะ พร้อมกับแทงเข่าสูง ทำทีละข้าง เริ่มจากข้างขวาก็เลย บิดตัวเยอะๆนะคะ ตอนต่อยเปิดส้นเท้าด้วยค่ะ เกร็งแขน เกร็งหน้าท้องค่ะ อีกสิบวินาทีสุดท้ายแล้ว ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำตามได้แน่นอน พักค่ะ เดินย่ำเท้าอยู่กับที่นะคะ เก่งมากค่ะทุกคน อ่ะ เมื่อกี้ทำข้างขวาไปแล้วต่อไป ต่อยไปทางซ้ายบ้างนะคะ ยกเข่าขึ้นสูงนะคะ แล้วบิดตัวต่อย มีแรงเท่าไหร่ ใส่ไปให้หมดค่ะ สู้ๆค่ะทุกคน คลิปนี้แค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้น แต่บอกเลยว่าเบิร์นดีสุดๆ สิบห้า วิสุดท้ายแล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ฮึบฮึบ ห้าวิสุดท้าย โอเคค่ะ เดินย่ำเท้าอยู่กับที่นะคะ แกว่งมือด้วย พยายามเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องนะคะ ไม่อยากให้หยุดนิ่งๆเนาะ มาท่าต่อไปเราจะก้าวเท้าไปด้านหน้าทำท่าเล็กล้างแบบนี้นะคะ พร้อมกับวาดมือขึ้นสลับซ้ายและขวาแบบนี้เลยนะคะทุกคนไป เกร็งหน้าท้อง เกร็งลำตัว หายใจเข้า หายใจออก ก้าวและย่อลงแบบนี้นะคะ ทำไปตามจังหวะเพลงเลยค่ะ เก่งมากค่ะทุกคน อีกนิดเดียว ห้าวิสุดท้าย โอเคนะคะ ตอนนี้เนี่ยเรามาเกินครึ่งทางแล้วสำหรับคลิปนี้ เก่งมาก เก่งมาก อ่ะ ถ้าต่อไปนะคะ เราจะบิดเข่าชนศอกสลับแบบนี้ แล้วก็กระโดดขึ้นเล็กๆนะคะ พยายามเกร็งหน้าท้องเกร็งลำตัวทรงตัวให้ดี ไป หายใจเข้า หายใจออกนะคะ ทำไวๆตามจังหวะเพลงเลย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว สาม สอง แล้วก็หนึ่ง โอเค ท่านี้ก็จะเหนื่อยนิดนึงนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกนะคะ จังหวะเดินเนี่ยเป็นให้พักได้เบาๆเนาะ แต่ว่าให้เคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง เดี๋ยวเราจะสลับทำอีกข้างนึงนะคะ เรามายกข้างซ้ายบ้าง ยกเข่าซ้ายและกระโดดขึ้นเบาๆแบบนี้เลย ไม่ต้องกระโดดสูงนะคะ ถ้าใครที่เหนื่อยไป ดีค่ะ ครึ่งทางแล้วทุกคนสู้ๆ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ห้าวิสุดท้าย บุ๊กทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้ โอเคนะคะ เดินย่ำอยู่กับที่เลย หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็หายใจออกค่ะ ถ้าต่อไปเราจะ squat jump แล้วบิดตัว วาดมือไปทางด้านหลังไกลๆ ให้รู้สึกที่เอวข้างด้วยนะคะ มา squat jump แล้วบิดดีค่ะ ไม่ต้องย่อลงลึกนะคะ เอาเท่าที่ไหวเนาะ ย่อลงประมาณนี้แล้วบิด อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว สู้ๆค่ะ สิบวิสุดท้ายแล้ว ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค สลับเดินย่ำอยู่กับที่ ถ้าใครรู้สึกเหนื่อยเนี่ย เดินช้าลงได้นะคะ แต่ขอแค่ให้ขยับอย่างต่อเนื่องเนาะ ถ้าต่อไปเนี่ยเราจะแทงเข่าชนศอกข้างเดียวกันแบบนี้ แล้วคลิกมาด้านหน้า อ่า เตะขามาด้านหน้าตรงๆมา และเตะดีมากค่ะ สู้ๆค่ะทุกคน อีกแค่ไม่กี่ท่าก็จะจบแล้วสำหรับคลิปนี้ อีกนิดเดียวค่ะ อีกนิดเดียว ห้าวิสุดท้าย เกร็งหน้าท้องเกร็งลำตัวด้วยนะตอนทำ โอเค สลับเดินย่ำนะคะ ใครเหนื่อยเดินช้าได้นะ แกว่งแขนช้าลงได้ เมื่อกี้ทำข้างขวาแล้วนะคะ สลับยกเข่าซ้ายบ้างเนาะ อ่านะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่ม ยกบิดและเตะมาด้านหน้าค่ะ ทำไวๆตามจังหวะเพลงเลย สู้ๆค่ะ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ผ่านไปครึ่งทางแล้ว จะจบแล้วสำหรับท่านี้นะคะ ห้าวิสุดท้าย สี่ สาม อีกนิดเดียว สอง แล้วก็หนึ่ง โอเค เดินย่ำอยู่กับที่นะคะ หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกค่ะ ท่าต่อไปนะคะ เราจะย่อตัวลงเหมือนท่า half squat นะคะ แล้วเดินไปด้านข้าง สอง สเต็ป แล้ววาดมือไปด้านหน้า สเต็ปเท้าไปด้านหลังค่ะ สลับซ้ายและขวาแบบนี้เลย ไป ดีมากค่ะ อีกนิดเดียว เก่งมากเลยค่ะทุกคน ท่าต่อไปเนี่ย เราจะทำท่าเล็กล้างค้างไว้นะคะ พร้อมกับแกว่งแขนแบบนี้นะคะ ตามจังหวะเพลงเลย ท่านี้ดูเป็นท่าง่ายๆนะคะ แต่บอกเลยว่าเมื่อยมาก ทั้งก้นต้นขาแล้วก็แขนด้วย สู้ๆค่ะทุกคน อีกนิดเดียว สิบวิสุดท้ายแล้ว หายใจเข้า หายใจออก สาม สอง หนึ่ง โอเค พักทำท่าเบาๆ เดินย่ำเท้าอยู่กับที่นะคะ เดี๋ยวเราจะสลับทำอีกข้างหนึ่งด้วยนะคะ แกว่งแขนมาด้านหลังลึกๆแบบนี้เลยนะคะทุกคน ย่อให้ไหวเท่าที่เราไหวนะคะ ไม่จำเป็นต้องย่อลงลึกเนาะ เริ่มเลย หายใจเข้า หายใจออกค่ะ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว โอเคครบแล้วนะคะ เหลืออีกแค่สามท่าเท่านั้นก็จะจบแล้วสำหรับคลิปนี้สู้ค่ะทุกคน ท่าต่อไปเราจะแทงเข่าขึ้นมาหาอกพร้อมวาดมือเข้ามาแบบนี้ด้วยนะคะสองครั้งแล้วสลับทำอีกข้างหนึ่งไปเริ่มเลย สู้ๆค่ะ นับถอยหลังห้าวินาทีสุดท้ายแล้ว สลับเดินย่ำเท้าอยู่กับที่พร้อมแกว่งมือตอนนี้เริ่มเดินช้าลงแหละมาค่ะท่าต่อไปเนี่ยเราจะดันสะโพกไปด้านหลังนะคะพร้อมกับวาดมือเข้าออกและยกตัวขึ้นสเต็ปไปด้านข้างแบบนี้นะคะ ไปเริ่มเลย อีกนิดเดียวค่ะสิบห้าวิสุดท้าย ห้าวิสุดท้ายแล้วสู้ๆ อ่าโอเคครบแล้วนะคะเหลืออีกแค่ท่าเดียวท่าสุดท้ายแล้วค่ะจะจบแล้วสำหรับคลิปนี้เป็นท่าแห่งชัยชนะค่ะเราจะยกเข่าขึ้นมาหาอกนะคะพร้อมกับเหยียดแขนขึ้นตรงแขนกับขาสลับกันนะคะนี่เหยียดแขนขึ้นตรงแบบนี้เลยเหมือนแบบเฮ้ทำเสร็จแล้วสำหรับคลิปนี้ ไปค่ะ ยกเข่าขึ้นมาสูงที่สุดเท่าที่เราจะทำไหวนะคะ ตอนเหยียดแขนขึ้นเกร็งแขนเกร็งหน้าท้องไว้ด้วย อีกนิดเดียวค่ะอีกนิดเดียว ห้าวิสุดท้ายแล้ว โอเคครบแล้วค่ะสลับเดินย่ำอยู่กับที่หายใจเข้าลึกๆและหายใจออกยาวๆนะคะทุกคน หายใจเข้า และหายใจออกนะคะ เก่งมากค่ะทุกคนที่ทำตามคลิปนี้จนจบสุดยอดเลย ออกเสร็จแล้วดีดมากสำหรับคลิปนี้นะคะเป็น ยี่สิบ นาทีที่บอกเลยว่าคุ้มค่าสุดๆ
เก่งมากค่ะทุกคนที่ทำตามคลิปนี้จนจบนะคะสำหรับตัวบุ๊กเนี่ยเผาผลาญไปได้ถึง สองร้อย กว่ากิโลแคลอรี่เลยนะคะ ดังนั้นใครที่ยังไม่ค่อยฟิตนะคะ หรือว่าเพิ่งเป็นมือใหม่ แนะนำนะคะ อาจจะเผาผลาญได้มากกว่านี้เนาะและถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องบุ๊กไว้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับตอนนี้บุ๊กขอตัวไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย